สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Tales Runner กันนะครับ วันนี้มันจะมีกิจกรรมนะฮะกิจกรรมปราสาทเฮนรี่ Festival นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมานานแค่ไหนแล้วนะฮะ แต่ผมเข้าเกมมาแล้วผมเจอ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าสนใจดีนะ ผมก็เลยว่าจะลองเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เริ่มจากการกดเข้าร่วมทีมไปก่อนเลยนะครับ ผมเดาว่าถ้าเรากดเข้าร่วมทีมแล้วเนี่ย มันน่าจะมีให้เราเลือกทีมนะ พันธมิตรพ่อหมึกทีมกราสีโจ เหมือนลุงกิ้งก่าโง่ขนาดนี้กล้าเอาชนะพันธมิตรหมึกของเรางั้นเหรอ เหมือนผมจะได้ทีมกราสีโจนะ ฉันเฟ้นหา runner มาแล้วพยายามให้ดีที่สุดละกราสีโจนี่คือถ้าเกิดว่าผมอยู่ทีม เดี๋ยวนะ พันธมิตรพ่อหมึกทีมกราสีโจ ผมไม่เข้าใจว่ะเหมือนผมจะอยู่ทีมของพ่อหมึก แต่ผมไปอยู่ในกลุ่มของ กราสีโจอะไรประมาณนี้โอเคไม่เป็นไรผมรับของมาก่อนผมอยู่ในทีมกราสีโจจริงๆด้วย รางวัลแต่ละขั้นว่ะ มีเบ็ดตกปลากับกล่องอะไรพวกนี้ โอเค ผมจะลองวิ่งดูนะ ผมขอไปรับรางวัลของที่เขาให้มาเมื่อกี้ก่อนนะ เหมือนมันจะเข้าตัวเลยนะ ผมขอไปดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่เป็นหมวกกราสีโจกับหมวกเจ้าพ่อหมึก เหมือนเจ้าพ่อหมึกเป็นสัตว์เลี้ยงอันเนี้ย เฮ้ยจริงด้วยน่ารักจัง อันเนี้ย เฮ้ย อันนี้เป็นอะไรอะ special เหรอ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ แต่ผมได้น่ารักมากเลย กับได้กล่องของขวัญอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะหนึ่งกล่อง ได้กระดาษสุ่มความทรงจำ2ชิ้นสุ่ม อ๋อ อันนี้เหรอ โอเค แล้วก็ได้กล่องแพ็กเกจคลาสอะไรไม่รู้มานะฮะ ได้กิฟต์ผมครารูส100วัน ได้เหมือนจะได้ทั้งเซตเลยเนี่ย โอเค เราลองใส่ดูดีกว่า น่าจะจับ แต่ได้ตั้ง100วันเลยเนี่ยโอ้โห นานเหมือนกัน กล่องสมบัติ festival อันนี้เหมือนเราต้องไป drop เอาเองนะฮะ อุ้ยน่ารักดี โอเค ลองใส่เซตนี้แล้วก็ไปวิ่งดูนะครับ โอเค เราเล่นกิจกรรมเลยกันนะฮะ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง โอเคมาลองดู เอาว่ะ ทุกคนแต่งตัว น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่งตัวเหมือนชุดเดียวกับผมหลายคนอยู่เหมือนกันนะนึกว่าผมจะแต่งอยู่คนเดียว มาเลิกเลยครับ นี่คือเฮนรี่นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่สวนของฉัน ฉันทำขึ้นมาอย่างสวยงามเพื่อพวก runner เลยนะ มันมีลูกโป่งอยู่ด้วย ระวังอย่าให้มันแตกล่ะ เดินชมแล้วค่อยเข้ามาในปราสาทก็ได้ โอเค ว้าว เฮ้ยแหลกแหลกโอ้ my god โดนชน เฮ้ย ผมจะได้ที่โหลเลยเนี่ยตอนนี้ อย่าไปยอมแพ้ บอกว่าอย่าชนลูกโป่ง โอเค เฮ้ยผมหลบได้ทุกเม็ดเลยเว้ย เฮ้ยสวนมันแบบว่าดูน่ารักเลยนะ นี่ผมไม่ชนลูกโป่งจริงเหรอเนี่ย ผมก็เก่งกันนะ ชมตัวเองก็มา ไปแล้วนะไปแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปเรา โอ้ยว่ายน้ำ โอ้โชว์ลูกโป่งเนี่ยโชว์ลูกโป่งแล้วเด้งจริงด้วย ได้ที่8ว่ะทุกคน โอ้ยพลาดแล้ว ด่านมันแฟนซีมากผมชอบจัง แต่ผมชนลูกโป่งไม่ว่าเล่นเป็นว่าเล่นเลย เฮ้ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้ว เซียนด่านเซียนด่านโอ้แล้วผมกว่าจะเข้าเส้นชัยอย่างไกล แพ้แน่นอนผมตอนนี้ เรียบร้อยแตกพ่ายนี่อีกนิดเดียวเนี่ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เอง ไปดูซิได้ที่8นะแต่เหมือนทีมเราจะชนะเนี่ย <laughs> โคตรขี้โกงเลยเราไม่จำเป็นต้องที่1แล้วก็สามารถชนะได้นะ แค่ทีมเราเล่นเก่งก็พอดูซิว่าเราได้ที่อะไรเราได้ที่8ได้ EXP มา 1,700 โหคนอื่นได้ต้อง 6,000 นะ ผมได้น้อยสุดในทีมแล้วพวกเนี้ย เฮ้ยได้การ์ด Henry Festival มาว่ะผมว่าต้องเอาไปแลกอะไรได้แน่เลย นี่ภารกิจนะฮะเข้าร่วม1ครั้งเราจะได้ EXP แล้วก็ได้ตราแผ่นภารกิจแล้วก็ได้รางวัลนะครับ ได้ EXP 26,000 แล้วก็ได้กล่องลุ้นนะฮะเข้าร่วม3ครั้งโอ้ได้กิจกรรมเรื่อยๆนะครับ โอเคเราจะลองเล่นอีกสักเกมหนึ่งเผื่อเราจะได้ที่1นะฮะเอ้ยร้านค้าแลกเปลี่ยนว่ะ เหรียญ Festival อันนี้เหมือนจะใช้แต้มแรก300แต้มอุ้ยผ้าพันคอผี มงกุฎแล้วก็ของเยอะแยะเลยเนี่ยให้แลกอันนี้ก็เท่ดีเนี่ย โอเคผมอยากได้อันนี้ว่ะตอนนี้ผมมีอยู่ point 17 point นะฮะเหรียญพวกนี้มีอยู่0รางวัลแต่ละขั้น เหมือนเราต้องเก็บแต้มวงล้อนี่คืออะไรครับ วงล้อ จำนวนสามารถ reset ได้ ผมไม่เข้าใจว่าต้องใช้อะไรเปิดนะ นี่ไง point วงล้อ 2/99 โอเคผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมลองเล่นอีกสักรอบหนึ่ง ไม่มีใครเข้ามาเลยฮะห้องนี้ เมื่อกี้เราโดนชนกระจายนะเดี๋ยวผมจะไปเลือกของกันชนมา ความเร็วสูงสุดอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ผมจะเอาแค่กันชนแล้วกัน แล้วก็บวกเพิ่ม EXP ด้วย โอเค ได้อันเดียวนะโอเคไม่เป็นไรผมเสียตังค์เพิ่มอีกอันหนึ่ง โอเค แต่ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเล่นกับเราเลยนะ ถามจริง ไม่มีคนเล่นกับผมจริงกู โอเคเรารอคนเข้ามากันฮะ เดี๋ยวนะผมรอมาพักนึงแล้วอะไม่มีใครเล่นกับผมเลย เสียใจอะผมสามารถเข้าอีกได้ไหม เอ้ามันสามารถรีห้องได้นี่หว่าโอเคเพราะว่าเมื่อกี้มันอาจจะบั๊กอะไรก็ได้นะ โอเคเรารอเขากดเริ่ม โอเคเริ่มแล้วนะครับ แต่ละคนแต่งตัวกันได้จ้าปิ้งนุกมากมีผมคนเดียวที่ยังแต่งตัวไม่สุดเท่อยู่คนเดียว ผมใส่ของฟรีที่เขาให้มา <laughs> โอเคมาลองดูนะว่าตานี้เราจะได้ที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ได้ที่8ตานี้เราเริ่มเข้าใจด่านมากขึ้นแล้วนะว่ามันเป็นยังไง หวังว่าเราจะติด top 3 หรือไม่ก็เข้าเส้นชัยผมก็พอใจละ เมื่อกี้เอาจริงผมพลาดเยอะมากนะ ไปลองดู เมื่อกี้ผมโดนชนเยอะ ผมเลยเละเทะเลย แต่ผมพอเข้าใจด่านแล้วเล็กน้อยละ เอาวันนี้พลาด สวยแล้วทุกคน หลบไปนะหลบไปนะหลบไปไหนนะ โอ้ my god ชนอีกแล้วฮะ โอ้โห โอเคไม่เป็นไร เข้าเส้นชัยก็พอใจละ เราจะสามารถกระโดดข้ามตัวนี้ได้ปะเฮ้ยได้ เอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไม่ได้เข้าเส้นชัยอีกแล้วแน่เลย เอ้ยผมพอเข้าใจด่านเล็กๆน้อยๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไวจัดยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย โหรอบนี้ผมไกลกว่าเดิมเยอะเลย ผมยังคงเป็นที่8 <laughs> อ่อนจริงผมต้องฝึกฝนแล้วล่ะด่านนี้แต่สนุกดีนะ แต่ยากไปนิดนึงสำหรับผมแล้วเราก็แพ้ด้วยทีมเรดชนะผมอยู่ทีมบู ทีมกิ้งก่ากับทีมปลาหมึก ผมได้ที่8ได้ XP 2002นะได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ได้คะแนนมา17คะแนนนะฮะ แล้วก็ได้การ์ดใบเดียวเหมือนเดิม ปราสาทเฮนรี่ Festival แพ้ เฮ้ยเหมือนเราจะเล่นได้แค่3รอบป่ะงั้นเราจัดไปอีกรอบเลย ไปลุยฮะ มันจะเล่นได้แค่3รอบแล้วมันก็จะต้องรอแน่เลยผมว่าคิดว่านะ โอเคครับอีกรอบนึงก็ได้เริ่มแล้วนะฮะอุ้ยเฮนรี่ Festival สงครามยุติลงแล้วอ้าว นี่คือตาสุดท้ายที่ผมได้เล่นพอดีเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นตาที่ดีผมจะเอาจริงแล้วรอบนี้หลังจากที่เราได้ที่โหลมาทั้ง2รอบ ถ้ารอบนี้ผมได้ที่โหลอีกนะ ผมก็จะไม่ทำไมผมก็จะถือว่ายอมรับว่าฝีมือตัวเองมันอ่อนจริงๆ มาลงเลย แต่ก่อนนี้ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องพิมพ์ว่าลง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  <laughs> แล้วที่มันก็ พิมพ์ไปก็ไม่ได้เร็วขึ้นนะฮะ เด็กๆนี่ต้องพิมพ์ไม่ได้จริง ผมเริ่มเซียนด่าน เซียนนี่ขนาดบอกว่าเซียนด่านเนี่ย เอาละเอาวะด่านนี้มาดีด่านนี้มาดี จริงๆเราไม่จำเป็นต้องแดดกระโดดก็ได้นะเราเล่นแค่หลบลูกโป่งก็พอเพราะว่ามานาเราก็ไม่ได้มีวันหมดอยู่แล้ว เอาวะรอบนี้มาดีครับ โอ้ที่โหลอีกแล้ว ผมกระโดดขึ้นไม่ได้อะ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหชนกระจาย เอ๋ย ก็ยังดี เอารอบนี้ผมว่าผมเข้าเส้นชัยอะปะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เฮ้ยมานาหมด เฮ้ย ไม่ทันแน่เลย เออไม่ทัน เดี๋ยวเราก็ได้ที่5เฮ้ยแต่ทำไมทีมเรามันได้ที่อันดับโลหมดแล้วเนี่ย <laughs> ทีมแดงนี่คืออันดับ1 ถึง 4เลยที่เหลือก็เป็นทีมผมหมดเลยสีน้ำเงิน <laughs> เฮ้ยแต่ผมได้ที่5ว่ะผมพัฒนาขึ้น ได้มา21แต้มเนี่ยอุ้ยได้เยอะเนี่ย อุ้ยแต่คนนี้ได้ตั้ง41แต้มเนี่ย ให้ผมเดานะอาจจะต้อง ใส่เซตอะไรสักอย่างด้วยแน่เลยโอเคแต่กิจกรรมเฮนรี่ก็ได้จบลงแล้วใช่ปะ ผมไม่สามารถกดได้แล้วใช่ไหม โอเคฮะกิจกรรมเฮนรี่ได้จบลงไปแล้วนะครับ อาจจะต้องรอเวลานี่ไง1 ทุ่มถึงทุ่ม50รอบต่อไปนะครับ โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยว EP หน้าค่อยไปเล่นกันต่อนะฮะวันนี้ผมไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ฮะบายฮะ